ตัวทางอูโชคชัยเมืองอุดรครับ อูดังของเมืองอุดรด้วยกัน ช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับขอนำท่านผู้ชมครับ เข้าสู่บรรยากาศนะครับ การตัดอ้อยนะครับ ฮิโนเมกาครับ ไม่แน่ใจว่าสามร้อยสี่สิบสี่หรือสองร้อยหกสิบตัวนี้นะครับ ชื่อประมาณสามร้อยแปดสิบหรอกครับ ตัวทางอูโชคชัยเมืองอุดรครับ อูดังของเมืองอุดรด้วยกัน นี่ครับคือมาตรฐานรถรถรถ รถบรรทุกสิบล้อมันต้องได้แบบนี้ถ้าจะวิ่งอ้อยนะครับ ไม่ต้องวิ่งดินนะครับแต่วิ่งอ้อยนี่ก็ก็คุ้มแล้ว เดี๋ยวเพิ่งกระซิบแบงกันนะครับ ในคิดปีนี้ปีที่สองนี่คือสิคุณแล้วล่ะนะครับ คนขับนี่ขับรถพ่วงมาก่อนนะครับแต่ว่า คนงานเพิ่นขาดนะครับมวยจำเป็นในชีวิตก็เลยต้อง ขับรถนะครับ ตัดอ้อย เพิ่นอยู่บ้านแสงสว่างครับ บ้านแสงสว่าง ตำบลแสงสว่างอำเภอหนองแสงจังหวัด อุดรธานี นะครับแต่ว่าเฒ่าแก่อยู่บ้านทำให้ครับ เสียยินนะครับ แกก็เริ่มต้นจากตัดอ้อยธรรมดานี่แหละนะครับแต่ว่ามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ รถนี่เพิ่นเปลี่ยนเป็นรถคันที่สองแล้วครับเพิ่นใส่จอนเดียมันมันห้างดูพี่นั่ง แล้วก็เจ้ากระสูนะครับ มาเป็นเคสนะครับ คือการซ่อมบำรุงและตัดอ้อยนี่มันต้องถึงนะครับเงินต้องถึงนะครับ ถ้าบ่ถึงเนี่ยไม่ได้ซ่อมไป บางไปพังไป ไร่อรุณรัตน์นะครับ มันต้องค่อยๆกลับตัวแหละครับ <laughs> ตัดได้เร็วครับสองวันก็ก็จะหมดแล้ว เกือบมาไม่ทัน บรรยากาศของตะแกรงเมืองอุดรครับ อันนี้ก็ล่อครับ ใส่รถพ่วงเนี่ยมันง่ายๆครับ ไปกับแม่ลูกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ปีนี้ยังจะบังรถกระเซ้าครับ ทีมงาน อันนี้สิเป็นเท่าแก่ใครทั้งบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ <laughs> เพิ่น เพิ่นให้เพิ่นไม่ได้ติดกันครับ เพิ่นเลยซื้ออ้อยออกทีนี้มันก็ต้องตะเวนคือคาราวานนะครับ จะไม่เหมือนไร่ที่เราถ่ายประจำนะครับ เพราะว่า อันนั้นอ้อยอยู่กับที่อยู่แล้วนะครับ นะครับรถคาราวานเพิ่น ก็ตัดอ้อยได้เร็วอยู่ครับ ใส่บักสองเคครับ ซีรีส์ห้าร้อยเมกาครับ นะครับ ดำครับดำ แต่ก่อนเฒ่าแก่เพิ่นขับเองนะครับอันนี้น้องกบเพิ่นมา มันก็มีหล่นบ้างเดี๋ยวก็เก็บเอานะครับ แม่วิ่งตามนะครับส่วนลูกก็ใช้รถกระเช้า อย่างนี้ก็ประหยัดอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับมันสิเป็นจังซี่ มันสิพูนหลังเตามันสิเต็มแล้วล่ะ เอฟ เอ็ม ทู เค